อ่าสวัสดีครับผมพี่แบงค์จากเพจตามผมลงทุนเนาะแล้วก็ อ่าช่องอีกช่องทางในการติดตามเนาะก็ช่อง ตามผมลงทุนใน YouTube เหมือนกันเนาะพอดีเพิ่งได้อัพคลิปเมื่อเช้าก็อัพคลิปทองคำไปเนาะก็น่าจะฟินๆกันไปเนาะ เอ่อ อ่ะมาดูแผน เซ็ต ห้าสิบ Future วันนี้เนาะที่ทำแผนไว้ก็คือมองว่าราคา ราคาจะลงต่อเนาะ เนี่ยครับมองว่าราคาจะลงไปหาเป้าอย่างน้อยก็คือเป้าลงระยะสั้นเนาะหรือต่ำกว่า แต่วันนี้เมื่อเช้าเนี่ยก็ได้แชร์แผนไปแล้วเนาะในในในกลุ่มเนาะ ยังไงฮะเนี่ยฮะเมื่อเช้าก็ราคาลงมา ลงมาถึง target ข้างล่างเลยเนาะเป้าลงระยะไกล แล้วก็ได้แจ้งนะทางในห้องเนาะว่าเนี่ยเราให้ให้เราพยายามเล่นรอบ rebound ขึ้นไปก่อน เล่นรอบ rebound ขึ้นไปก่อนเพราะมองว่าอาจจะ อาจจะ เล่นแนว gap เนาะ อาจจะขึ้นมา test แนว gap ที่ ที่เปิดโดดลงไปและ อีกอย่างหนึ่งก็คือมองว่าราคาอาจจะ ขึ้นไป test test ตรงนี้เนาะ เนี่ยฮะแนว อี เอ็ม เอ ระยะสั้นเนาะ นี่ฮะ ก็เมื่อเช้าก็ได้ action ตามแผนเนาะ ก็ยังไงฮะนี่อันนี้ time frame ห้านาทีเนาะ time frame ห้านาทีมองว่าชุดที่ rebound ขึ้นไปตอนเช้าเนี่ยมองว่านี่เป็นการเป็นการอาจจะเป็นการ rebound เพื่อลงต่อ แต่ว่าผมมองคือในกรณีที่ราคามันเล่นตรงนี้แล้วเนี่ย คือมันเปิดโดดลึกเนาะก็คืออาจจะ ราคาอาจจะขึ้นไปหาแนวเนี้ยก็เลย ตอนเช้ารอบเช้าก็คือ bias bias หน้า long ก่อนเนาะ โดยโดยยังไงฮะให้เรากาง หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ กาง หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนี้ นี่ราคาก็ลงมา test แถวๆตรงนี้เนาะเอ่อ ต้องต้อง reverse หน่อยเนาะ นี่ อ่าศูนย์ร้อยอยู่ตรงนี้ศูนย์อยู่ข้างบนอ่านี่ นี่ฮะราคาลงมา test แถวๆแปดเก้าศูนย์จุดหนึ่งเนาะแล้วก็ อ่าเป็นการแนวเก็บของเนาะแล้วก็ rebound ขึ้นไปชุดนี้ก็ได้ ที พี แถวๆนี้เนาะ ได้ ที พี แถวๆนี้ เนี่ยฮะ ส่วนรอบบ่ายก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้เทรดเนาะ รอบบ่ายก็หลับยาวเลย แต่มันมีข้อสังเกตนิดนึงเนาะตรงนี้ก็คือราคาขึ้นมาแตะแตะตรงนี้เนาะเก้าศูนย์สี่ที่ผมทำแผนไว้เนาะ ก็คือเปิดมารอบบ่ายก็คือชนเก้าศูนย์สี่ตรงนี้ แล้วก็ทิ้งตัวเลยเนาะนี่ ชนเก้าศูนย์สี่ตรงนี้แล้วก็ทิ้งตัวเนาะ ก็ถ้าถ้าใคร เล่นหน้า S ตรงนี้ก็น่าจะเล่นรอบไวก็น่าจะได้เนาะ เออแต่มันสั้นไปเนาะ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไปอย่างรุนแรงเลยเนาะ เออ และเป็นเหมือนชุดนี้เป็น exhaustion gap ด้วยเนาะ exhaustion gap ก็คือเป็น gap ที่ สถานะปลายคลื่นเนาะเป็นการโหเป็นการ cover มีข้อสังเกตนิดนึงเนาะโหดูสิ จากแปดแปดหกเนาะ low เนาะแปดแปดหก ขึ้นไปปิดเก้าสองสามนี่คือโหดมากเนาะ โหดมาก คือ เอ็ม เอ็ม นี่แบบจิตใจทำด้วยอะไรเนาะ อ่ะคราวนี้มาดูภาพใหญ่กันนิดนึงเนาะ ว่าไอ้ภาพใหญ่เนี่ยมันทรงขึ้นมันเป็นยังไงได้บ้างเนาะ ก็มุมมองที่อ่ะตอนนี้ตอนนี้มุมมองผมดู เอช วัน เนาะ จากตรงนี้มองว่าเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ เนาะแล้วก็ สอง สาม สี่ ห้า จบ A of B นี่คือชุดส่วนตัวมองว่าเป็นการ rebound แค่ B เพื่อลงขา C ต่อเนาะ ใน time frame ใหญ่เนาะ ก็คือ ชุดที่ลงมาตรงเนี้ยอาจจะเป็นเพียงแค่ ขา A เนาะเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่ง สอง สาม เนี่ยฮะสามแต่การลงสามตรงเนี้ย ดูสิ เออ มันมันมันลงลึกเนาะ ก็เลยมองมองว่าเฮ้ย A ไม่น่าจะจบตรงนี้เนาะ A เนี่ยอาจจะอาจจะจบตรงนี้เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเมื่อเมื่อลองวัดดีกรีแล้วเนาะ เอ่อเนี่ยฮะตามนี้ มองว่าตรงนี้ลงมาเป็นหนึ่งแล้วก็สองเนาะ สองแล้วก็ทิ้งตัว ชุดใหญ่เนาะทิ้งตัวการทิ้งตัวชุดใหญ่เนี่ยแล้วก็เปิด gap ตรงนี้เนาะ อาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งสองแล้วก็สามแล้วก็ rebound สี่นั่นการ rebound สี่เนี่ย อ่าวัดวัดวัด สาม เอ็กซ์ ตรงนี้ก่อนเนาะ อ่ะประมาณเอาเนาะ นี่บริบทของ สาม เอ็กซ์ ตรงเนี้ยมันมันเป็นเกือบเกือบถึงสาม super สาม เอ็กซ์ เนาะ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ แต่มองตรงเนี้ยแปดเจ็ดแปดกับแปดเจ็ดหกนี่คือมันก็ใกล้เคียงกันเนาะ ก็ ตรงเนี้ยผมให้มุมมองว่าชุดนี้คือ super สาม เอ็กซ์ เนาะและการ rebound ของ super สาม เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเขา retest ลึกในระดับ สามสิบแปดจุดสอง ของหนึ่งบวกสามเนาะก็คือหนึ่งเนี่ยจากหนึ่งตรงนี้ถึงสาม ก็เอาศูนย์เอาล้อเอาร้อยอยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็ศูนย์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมฮะ นี่การ retest retest ของสี่ตรงเนี้ย retest ลึกกิน ถึง สามสิบแปดจุดสอง ของหนึ่งบวกสามเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสที่จะเกิดห้า fail เนาะ เอออันนี้พอเพิ่งแกะเพิ่งแกะกราฟมาได้เมื่อกี้เนาะ อ่าก็อาจจะเป็นให้มุมมองว่าถ้า segment นี้เป็น impulse เนาะนี่ ห้า fail ตรงนี้ เมื่อเกิดห้า fail ตรงนี้แล้ว A จบตรงนี้ และชุดที่กำลัง rebound ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ A B C D แล้วก็ E ไหมฮะ พวกนี้มีโอกาสที่เขาจะขึ้นขึ้นอีกขาหนึ่งเนาะ ขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยแล้วก็อาจจะทิ้งตัวลงมาขา เนี่ยทิ้งตัวลงมาขา C อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าให้ให้ ตอนแรกก็มองว่าน่าจะจบ B เนี่ยน่าจะจบตั้งแต่ตรงนี้แล้วเนาะเนี่ยแล้วก็ขา C เนี่ยอาจจะทำ zigzag new low เนาะแต่ว่ามันไม่ใช่เนาะ ชุดนี้อาจจะมองแค่ว่าเฮ้ย B ยังไม่จบหรือเปล่า เออ ถ้าเขาขึ้นมาเล่นในระดับ ตรงนี้เนาะ ในระดับตรงเนี้ย จะกลายเป็นว่า B เนี่ยจะกลายเป็นเป็น flat เนาะเนี่ยชุดชุดทั้งหมด correction ชุดเนี้ยจะกลายเป็น flat เออแต่ชุดนี้ยังมองเป็น zigzag อยู่เนาะยังยังมีโอกาสที่เขาจะลง new low อยู่เนาะ อือฮึ ก็มุมมองก็ มองว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้มีโอกาสที่ราคาจะขึ้น จะขึ้นต่อเนาะไป test แถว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  เนี่ยถ้า high เดิมตัวนี้ก็แถวเก้าสองเจ็ด เนาะก็ประมาณว่าเก้าสองเจ็ดถึงเก้าสามสามเนาะ เออแล้วก็มีโอกาสที่จะลง ลง ร่วงต่อเนาะ เออแผนก็ประมาณนี้ นั้นเอ่อหน้าเทรดวันพรุ่งนี้ก็คือมองว่าราคาจะขึ้นไปก่อนเนาะ ตามตามตามนี้ อ่ามองว่าราคาจะขึ้นไป test เก้าสองเก้าเป็นอย่างน้อยเนาะ หรือถ้าขึ้นนะถ้าขึ้นไปปุ๊บแล้วก็วกกลับมาเนี่ย ถ้าหลุดแนว key กรอบบนเนี่ย ลองพิจารณา หน้าเทรดดูดีๆเนาะบางทีเขาอาจจะวิ่งลงมา test key กรอบล่างได้เนาะแล้วก็อาจจะ rebound แล้วก็เพื่อลงต่ออะไรประมาณนี้เนาะ เออ ส่วน ถ้าเขาจะเล่นหน้าขึ้นเลยเนาะก็คือเขาต้องเบรกแล้วก็ยืนแนวนี้ให้ได้เพื่อที่จะ test ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ เนี่ยฮะเป็นชุดชุดนี้คือแนว gap พอดีเนาะ อ่าถ้าชนแล้วยืนไม่ได้เนาะก็มีโอกาสที่จะร่วงเนาะ เป็นการปล่อยคลายคลายของออกไปเนาะ ว่าถ้าเราถ้าเราดูในยอดของ Second Stock Future เนี่ยเห็นว่ากองทุนนี้ก็ จัดหนักจัดหนักไม่ใช่น้อยเนาะ อ่ะโอเคแผนก็ประมาณนี้เนาะส่วนพี่ๆน้องๆที่จะสนใจอยากจะเปิดพอร์ตนะครับก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตกับทางเพจตามผมลงทุนได้โดยกับการสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เนาะ อ่าเราก็จะมีการส่งสัญญาณให้เนาะ อ่าในการพิจารณาหน้าเทรดเนาะ แล้วก็ อ่า ออก นี่ โฆษณาร้านให้ ให้น้องชายหน่อยเนาะก็สสถานที่อัดสถานที่อัด อัดคลิปในแต่ละรอบก็คือนี่ฮะร้าน ซี ยู ชาชักเนาะ ที่ได้ยินเสียงตืดตืดก็คือเสียงปั่นน้ำเนาะ เออเสียงชงชาเสียงอะไรแบบนี้ ก็มาอุดหนุนก็ได้เนาะที่รามคำแหงซอยแปดสิบเอ็ดเนาะ อ่ะฮะ เอ่อ อะไรอีก ก็แผนก็ประมาณนี้นะครับก็พรุ่งนี้ก็โชคดีอ่า โชคดีทุกท่านเนาะโอเคสวัสดีครับ